เอาครับ FC ครับมาปลดปลา เอ้ยอ่อนซ่อน เอ้ยเบิ่ง FC เอ้ย เบิ่งครับ เอ้ยมาปลดซอยเนี่ย โอ้ยามมันถือ FC มันก็ยังสี่แหละครับประทับใจ ตะเพียนไฟครับ FC อันตัวน้อยๆบ้าหมู อันนี้อยู่นี่เขาเอิ้นไอ้ปลาขี้เงียครับหรือว่าไอ้ ปลาไอ้หยังก็ขี้อ้อยเอิ้นคือกันบ่ดอก อู้ยเด็ดหลาย เบิ่งครับ เด็ดแห้ง อันนี้ปลากดครับนี่ปลากด ทางเงียงกัน
ตัวหน่อย ฮะ
ฮะ
ปรากฏตัวหน่อยแท้
ตัวมันบ่ใหญ่ <laughs> นายพรานว่าปลากดคือตัวน้อยแต่เพิ่นว่าตัวมันบ่ใหญ่ครับ FC เนาะ ปลาเก่งกับพ่อปลาเก่งครับ บดยากแน่ได้ FC ปลาเก่งเพราะว่า เขามีแผงหลังเนาะ วานลงใส่น้ำ FC ถือค้อนครับค้อนบ่ใหญ่ดอกโอ้แต่ว่าเด็ดเด็ด เด็ดของเพิ่น
ถ้ายังเราไปอ่อย มันใหม่บ่วะ
ฮะ ใหม่อยู่แต่ว่ามันสิใหม่แบบรอบๆแหม
มันใหม่บ่ลูกบ่มันต้องลูกแหน่
มีแต่เสียกนี่แหล้ว
หือ
เสียก ลุงสาสิดังไฟ FC ครับ ปลดปลากับพักกินข้าวพร้อมเลยว่าซั่นว่า ข้าวเที่ยงเนาะ เบิ่งเด้อใส่ FC เบิ่งใกล้ๆตะเพียนไฟ FC ครับ ลมแห้งมื้อนี้ แหก็หลายเส้นแห้งครับในด่างเดียว FC นี่คือตะเพียนไฟครับ FC คือปลาเก่งเลย FC แต่ว่านี่ครับสีเขาเนาะนี่ สุดยอด <laughs> มีแต่ออกไปเครื่องโตเลย FC แหมันหลายกับสัตว์โพด แหในพานเพิ่น ก็คิดเบิ่งว่ามันขนาดนี้เนาะปลายังขึ้นมาขนาดนี้ครับ FC แสดงว่าปลานี่หลายแท้ น้ำไม่ลาดบ่อยากพาก บ่บอกหลาย FC ขออนุญาตปลดปลาครับ เดี๋ยวสิได้ถ่าย FC เบิ่งว่ามันสิได้อยู่ประมาณเท่าใด
นี่ลุกอยู่ มันถึงหน่อยปวดหมดแล้ว
หมดไปแล้วติ
มันเร็วปวด
โฟมนะ
เออ แล้วแป๊บหมดเลยวะ
นี่แล้วลูกสาวมีแต่เสียกนะ เสียก
เสียก
นั่นดิเสียก น้อยๆเขานั่น มีดปาดเจ็ดหลุดแล้ว
มันลุกอยู่
ลุก อ้าว อย่างเข้าแหตัวนี้มัดข้างนอกกันวะนี่
ถือว่า
บ่ธรรมดาเลย FC เนี่ยในภาพนี่บ่ธรรมดานะแหลูกสา มันว่าอย่าสิเอามันคักหลายมันว่าถึงเอาถึงกันให้มันไปนำแม่มันว่ามันล่ะบ่แม่น FC มันหาปองออกบ่พอนี่เบิ่งเอาโลดนี่ อันนี้ปลาเก้งครับลักษณะคล้ายกันบ่ FC คล้ายกันบ่ครับกับตะเพียนไฟครับ ปลาเก้ง คล้ายกันบ่ คันมีแถบไอ้แดงคือกันกับว่าแม่นเลยล่ะครับ
ว่ามันลุกไหนมันบ่ลุก
บ่ติดติ
โอ้โห เป็นหลุมด้วย
ที่จริงมันควรจะถึงแต่หม่องนี้เด้อเนาะลุงสาเนาะ ที่จริงมันควรจะถึงแต่หม่องนี้อะไรเด้ คันบ่ตอนเฮาบ่ได้พายไปพุ่นแม่นบ่ล่ะ คันมันถึงหม่องนี้ แถมวันเข้าจุด FC ตัวงามครับ นายพรานใหญ่อีกคนเพิ่น ได้สองเที่ยวละเพิ่นได้กวักมือเอิ้นมาครับ มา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 เพิ่นว่า มาถ่ายคลิปสร้างภาพดูเพิ่นว่า ว่าได้เอิ้นมาหยังเอิ้นลุงสามามุดเอาปลาขึ้นให้เพิ่นมา <laughs> เอิ้นมาเอาปลาอะไร FC เอ้ยนี่พอได้เอาแหเพิ่นขึ้นแล้วก็วาดลงกับแม่นเลยครับนี่ เรียบร้อยเลย ได้การคือกัน
มีเกียร์บ่ละหมู
มี ย่ำถือครึ่งสี่เลย FC เอ้ยสุดยอดอีหลี ปลา แต่ก็อย่าลืมว่าปลาธรรมชาติ FC ครับมือหมานมือบ่หมาน บ่แม่นปลาเลี้ยงเนาะ ดึงบ่ได้เด้นี่ ดึงนี่มีสิทธิ์แหขาด โอ้ก็จักอยู่ทางนอกคืออยู่ทางในดอก FC เอ้ยน้ำครับ น้ำไม่หลาด
ไม่ยังร่วม ไม่เนี่ย
เหนียว นี่หลายแท้ เบิ่งครับ เอ้ยแนวเดียว FC เอ้ยโอ้โอ้โอ้เด็ดหลาย มือก็เปียกเปียกน้ำ FC สุดยอดครับ ยกนิ้วเก่าละบ้าหมูนั่น